บอส
Boss,
ดูอะไรนั่นสิ
clock of Her Majesty, the Queen of the USA.
นาฬิกา เรือนนั้นอ่ะ มันมีมูลค่าตั้ง 1 ล้านดอลลาร์นะบอส
Queen in the U.S., moron.
ใช่แล้วข้าเห็นแล้วแกต้องรีบไปหามาให้ฉัน
Property of the Queenie could be real valuable.
ครับบอส เราจะรวยแล้วใช่ไหมครับบอส ใช่แล้ว เราจะรวยและงานนี้ เพราะว่านาฬิกาเรือนนั้นมีมูลค่าตั้ง1 ล้าน US ฮ่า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 เราต้องรีบหาก่อนที่เจ้าของบ้านมันจะมา สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพี่ Pa oo อีกแล้วครับ วันนี้พี่ Pa oo จะพาทุกคนมาทำภารกิจ แกล้งจอมโจรใจร้ายครับทุกคน พี่ Pa oo ได้ยินมันพูดกันว่า มันจะเอานาฬิกาของคุณพ่อครับทุกคนไปขายครับ คราวนี้เราต้องไม่ให้มันเอาไปให้ได้ครับทุกคน วันนี้เรามาช่วยกันปกป้องนาฬิกาของคุณพ่อครับทุกคน ก่อนอื่นก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Pa oo ก่อนแล้วกันครับ มาเริ่มภารกิจกันเลยครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่ามันกำลังเดินหานาฬิกาคุณพ่ออยู่ชั้นบนครับ เราต้องรีบหาก่อนที่มันจะเจอนาฬิกาของคุณพ่อครับทุกคน เราเข้ามาดูในห้องนี้ดีกว่า เป็นห้องดนตรีครับทุกคน อ้าวมีกลองด้วย ตึงโตะตึงตึงตึงโตะตึงตึงโอ้โหสนุกดีครับทุกคน ตึง ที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  ตกตกตึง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 ตก ตึงตึงตึงโอ้โหเสียงดีมากเลยครับทุกคน ตึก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 โอ้สนุกดีเหมือนกัน เล่นไปเล่นมาชักจะเพลินแล้วครับทุกคน ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะเดินลงมาข้างล่างแล้วครับทุกคน เดี๋ยว ไอ้คนนึงมันเดินอยู่ข้างบน แต่อีกคนนึงกำลังเดินมาข้างล่างครับ หัวหน้ามันครับ ไอ้บอสครับ มันลงมาแล้วครับ เรารีบไปห้องอื่นแล้วกัน เพื่อที่จะไปหานาฬิกาให้เจอก่อนที่มันจะหาเจอครับทุกคน เรามาสำรวจชั้นล่างก่อนครับทุกคน พี่ Pa oo คิดว่านาฬิกาของคุณพ่อน่าจะอยู่ที่ชั้นล่างนี่แหละครับ เพราะพี่ Pa oo ก็เห็นอยู่แวบๆครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนครับทุกคน ตอนนี้มันก็เดินอยู่ด้านนอกครับทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ มันกำลัง จะเดินมาที่เราครับ เราถือค้อนไว้ป้องกันตัวก่อนครับทุกคน เอ๊ะนาฬิกาที่มีมูลค่ามหาศาลมันอยู่ตรงไหนวะ แกหาเจอหรือยัง ยังไม่เจอเลยบอส ตอนนี้ข้ารู้สึกหิวแล้ว ข้าขอกินข้าวก่อนแล้วกันแหละ อิ่มท้องแล้วไปเดินหาต่อดีกว่า เราต้องรีบหาแล้วครับทุกคน ก่อนที่มันจะเจอครับ เรามาดูในห้องนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้มาเรื่อยครับทุกคน สงสัยจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะนำไปทำภารกิจครับทุกคน ตอนนี้มันเดินออกมาครับ มันเดินออกมาแล้วครับทุกคน เห็นไหม มันกำลังเดินมา มันจะเห็นเราไหม หลบก่อนแล้วกัน มันเจอเราแล้วครับทุกคน วิ่ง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 หาที่หลบก่อนแล้วกัน วิ่ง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  มันหยุดแล้วครับทุกคน เรามาเข้าทางประตูตรงบ้านแล้วกัน เปิด อึ๊บ
I wonder
แกจะไปไหนเจ้า Pa oo หยุดซะดีๆนะ แกจะไปไหน เพ่นก่อนแล้วกันทุกคน วิ่งมาตรงนี้เรามาโดดตรงที่กระโดดขึ้น บนหลังคาดีกว่าอย่า เรียบร้อยรับรองว่ามันหาเราไม่เจอแน่ครับทุกคนถ้าเราขึ้นมาอยู่บนนี้ ตอนนี้ มันวิ่งขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านครับทุกคน วิ่งมามันก็ไม่เจอเราหรอกถ้าเราขึ้นมาบนหลังคาปลอดภัยแล้วครับทุกคน เรากระโดดลงไปดีกว่าเอ้ย ขาแทบหักครับทุกคน มันสูงจริงๆเลยครับ โดดลงมาจากหลังคาครับทุกคน เราไปทำภารกิจต่อครับทุกคนเข้าห้องนี้เข้าได้ไหม อึ๊บ ขึ้นมาได้ครับทุกคนมันสูงเกินไปครับ เราไปหาทางเข้าอีกทางหนึ่งก็แล้วกัน อึ๊บเข้าทางประตูหน้าบ้านเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ชั้นบนครับทุกคน อึ๊บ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 มันเจอเราอยู่แล้วครับวิ่ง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  เข้าประตูนี้ก่อนแล้วกัน
Be a good little fella and come on out now.
มันหยุดตามแล้วครับทุกคน อึ๊บอึ๊บเราลงไปชั้นใต้ดินดูว่ามีอะไรไหม เราต้องหาเป็นบันไดครับทุกคนเพื่อที่จะไปขึ้นเอา นาฬิกาของคุณพ่อครับ อึ๊บอึ๊บแถวนี้มีไหมน่าจะมีครับทุกคน นี่แน่เจอแล้วครับทุกคน เราใช้เลื่อยที่เราได้มาเมื่อกี้มาตัดขา บันไดครับเพื่อที่เราจะไปวางกับดักมันครับ เราจะเอาบันไดนี้ไปวางไว้ตรงนาฬิกาให้มันขึ้นไปแล้วก็ให้บันไดขาหักครับทุกคน มารอดูครับว่าจะสนุกขนาดไหนครับทุกคนเอาใจช่วยพี่ Pa oo หน่อยครับ เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ได้อุปกรณ์ น่าจะครบเซตแล้วครับ แต่ เราไปหาอีกว่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่ให้เรามาเพิ่มเติมอีกครับทุกคน ภารกิจต่อไปก็ เราไปหาห้องนาฬิกามันมาแล้วครับทุกคนวิ่ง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 ไอ้ลูกน้องมาเจอเราแล้วครับวิ่งออกก่อนดีกว่า เฮ้ยเกือบโดนครับทุกคน วิ่ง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  เอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้มันดักหน้าดักหลังเลยครับทุกคนโอ้โหนิดเดียวครับ เกือบโดนจับได้ครับทุกคน ถ้ามันจับเราได้เราคงจะซวยเลยครับทุกคนมันจะเอาเราไปขังไว้ในห้องใต้ดิน แล้วมันก็จะเอานาฬิกาของคุณพ่อไปขายครับทุกคน เกือบไปแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวเราหาห้องนาฬิกาให้เจอก่อนครับทุกคนขั้นแรกครับ เรามาเข้าตรงหน้าต่างตรงนี้แล้วกันครับ แต่หน้าต่างรูเล็กๆเข้ายากมากครับทุกคนอึ๊บโอ้ยเข้าไม่ได้ลองไหมอื้อ เอ้ย เดี๋ยวโยนทิ้งออก ไม่ได้ครับทุกคน เดี๋ยวพี่ Pa oo ลองใหม่อีกทีนึงอย่าใช้พลัง ประตูปิด <laughs> เอาไหมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เข้ามาได้แล้วครับทุกคน กว่าจะเข้าได้แทบเหนื่อยเอาเจอแล้วครับทุกคน นี่แหละครับ นาฬิกาที่พวกมันตามหา เราจะทำไงต่อ ตรงนี้มีกาวร้อนครับทุกคน เป็นกาวตาช้างที่เหนียวหนึบเลยครับทุกคน เราเอาไป ติดไว้กับผนังให้มันแกะออกไม่ได้ครับทุกคน ก่อนอื่นเราวางบันไดก่อน เราขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่เราไม่ได้ตัดครับ ถ้าขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวบันไดจะพังครับทุกคน เราจะใช้กาวตัวนี้หยอดเข้าไปหลังนาฬิกา แล้วก็ติดไว้ที่กับผนังให้มันแน่นๆเลยครับทุกคน ให้มันแกะออกไม่ได้ครับทุกคน จากนั้นเราก็เอากับดักครับ มาวางดักมันอยู่ตรงหน้าประตูครับ ถ้ามันเข้ามา มันจะโดนกับดักเราครับทุกคน อึ๊บ ปิดประตู เรียบร้อย ออกไปข้างนอกดีกว่า มันโดนกับดักเราแล้วคนหนึ่งครับ มันเดินตามอีกคนหนึ่งครับ หัวหน้ามันครับ ทุกคน โดนกับดักอีกแล้วครับ โดนทั้งสองคนเลยครับทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอแล้วนาฬิกาที่ข้าตามหา เดี๋ยวข้าขึ้นไปแกะก่อน แกจับบันไดไว้ดีๆนะ อึบอึบอึบทำไมมันแน่นจัง แกะไม่ออกเลย แกลองขึ้นมาดูสิ
เอ้ย
อะไรของแกวะ ทำไมแกไม่ระวังวะ
เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> เป็นอย่างแผนที่เราวางไว้เลยครับ มันขึ้นบันไดไปสองคน บันไดพังตีลังกาลงเลยครับทุกคน มันก็ไม่สามารถแกะนาฬิกาของคุณพ่อเราไปได้ครับทุกคน วันนี้พี่ Pa oo ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน